คือบางทีคุณท่องสูตรคูณได้คุณไม่ต้องศรัทธาก็ได้คุณไม่ต้องนับถือสูตรคูณก็ได้แต่สูตรคูณมีประโยชน์กับคุณไหม เหมือนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณไม่ต้องศรัทธาภาษาอังกฤษคุณไม่ต้องนับถือภาษาอังกฤษก็ได้แต่ภาษาอังกฤษคุณเอามาใช้ได้ไหม เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย คุณไม่ต้องให้เป็นพระสูตรจากพระโอษฐ์ก็ได้ถ้ามันเป็นประโยชน์อะคำนี้มันเป็นประโยชน์ใช้คำนี้ก็ได้ คือมันเป็นปรากฏการณ์นะนี่มันคือปรากฏการณ์นะ คือปรากฏการณ์ที่ TikTok สามารถนำพุทธมามกะได้ทีหลายๆพันหลายๆหมื่นผมยังงงว่าทำไมไม่มีใครฉวยโอกาสในโมเมนต์นี้นะ ในการทำอะไรสักอย่างคุณจะเอาสำนักพุทธไปนั่งเฝ้าก็ได้คุณจะเอาพระมหาสักรูปนั่งเฝ้าจอก็ได้แล้วก็คอยสื่อสารกับเขาว่าอันนี้มันยังไม่ถูกนะอันนี้อาจารย์เบียร์ดึงไว้ก่อนนะอันนี้อย่าเพิ่งตัดสินนะเดี๋ยวเราไปถกกันแล้วค่อยนำเสนอนะอะไรแบบนี้ ไม่มี มีแต่แบบว่าซัดใต้โต๊ะใต้เข็มขัดกันอย่างเดียวผมก็งงเหมือนกันนะมันพาให้คนอย่างผมเนี่ยที่ไม่แม่นเรื่องพุทธศาสนาเลยเนี่ยย้ายไปอยู่ลัทธิเบคอนแล้วเด็กที่จะนับถือพุทธเด็กที่ งงงเงงๆแล้วก็เอ๊ะกูเป็น atheist ดีไหมกูเป็น อันอื่นดีไหมอะไรเงี้ยโอ้โหศาสนาพุทธแม่งน่ากลัวว่ะดูสิแม่งเอากันติดคุกเลยโอ้โหแม่งพระก็ออกมาสักกระหน่ำ summer sale โอ้โหฆราวาสก็ไม่ยอม หนีดีฝ่า ไปอยู่ลัทธิโบโลนาไปอยู่ลัทธิเบคอนดีกว่าเงี้ย ผมก็ยังงงนะบางที ครูบาอาจารย์บางท่านนะก็ไปเขาเรียกว่าไปเจรจาสงบศึกให้นะ ไปเจรจาสงบศึกให้แต่ครูบาอาจารย์ท่านนั้นกลับกลายเป็นหนึ่งในเป้าที่โดนโจมตีอีก <laughs> ผมไม่อยากบอกว่าอาจารย์อะไรนะแต่ว่าก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ปฏิปทาดีนะปฏิปทาเป็นเลิศนะนะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่มีภูมิความรู้มากนะแล้วท่านก็เห็นมุมเหมือนผมเห็นนี่แหละเห็นความดีนะลัทธิโบโลนาคืออะไรคะ <laughs> คือเป็นพุทธแล้วเสียวไงเป็นพุทธแล้วกล่าวผิดเดี๋ยวมีหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาซัดผมไงคุณพูดผิดพุทธไม่ได้พูดแบบนี้คุณไปเอาอะไรมาไม่ใช่ในพระสูตรมึงไอ้ฝรั่งมึงมั่วกูเป็นเบคอน กูเป็นลัทธิเบคอน หนีดีกว่า ไม่อยากจะคุยเลยเนี่ยตอนนี้เรื่องธรรมะเนี่ย เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะมีอัตตาคือมันจริงๆมันไม่ใช่อัตตาของแต่ละคนจริงๆมันคือ องค์รวมอ่ะมันคือพุทธบริษัทสี่เนี่ย ลัทธิแฮม <laughs> เขามีแหนมตุ้มจิ๋วด้วยนะลัทธิแหนมตุ้มจิ๋ว แล้วก็มีกุนเชียงแล้วนะพี่ตาสุรังคณานี่น่าจะเป็นเจ้าลัทธิกุนเชียงผมเป็นลัทธิเบคอน พี่อี้นี่เป็นแหนมตุ้มจิ๋ว อี้แทนคุณเนี่ย ก็คือมันบางทีเนี่ยอย่างผมพูด คลิปหรืออะไรแบบนี้คือผม วันนี้ผมก็ไปทำรายการหนึ่งนะคือเขามีเชิญให้ไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องท่านพุทธทาสนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่มือมนุษย์นะก็ยังได้ปฏิทินมาเลยนะ วันนี้ไปอัดรายการมานะผมยังบอกเลยว่า วันนี้เป็นวันที่ศาสนาพุทธเนี่ยเฟื่องฟูนะ แต่กลับมีข้อขัดแย้ง บนโลกเนี่ยค่อนข้างสูงนะ นี่ครับจะหาใครล่ะจะหาใครล่ะ วันนี้ถ้ามีต่างศาสนามาดีเบตเนี่ยคือถ้าไม่ได้ดีเบตด้วยความหยาบคายเนี่ยผมก็ว่าผมเห็นด้วยนะกับการดีเบตนะ ศรีลังกาเขามีดีเบตนะระหว่าง พระพุทธนะไม่ใช่พระพุทธรูปนะคือพระในศาสนาพุทธที่ศรีลังกาเนี่ยดีเบตกับ บาทหลวงเนี่ยของคริสต์เนี่ยคนศรีลังกามาดูกันเนี่ยเป็นหลักพันๆหลักหมื่นคนนะ แล้วก็พูดคุยกันด้วยลักษณะของปราชญ์ชนเนี่ยในการพูดคุยกันหา ข้อความเชื่อต่างๆเนี่ย แล้วมันเป็นพลังนะให้กับศาสนา ถ้าวันนี้มีศาสนาอื่น ผมไม่ได้หมายความว่าไปเถียงเพื่อเอาชนะ หรือไปเถียงเพื่อ หาผู้ใครเป็นเจ้าประเทศใครเป็นคนสร้างโลก ศาสนาไหนควรน่านับถือที่สุดอะไรแบบนี้ไม่ได้ไปหมดแล้วนะแต่ว่าคัดง้างกันด้วยความเข้าใจแล้วก็เป็นมุมมองของอีกศาสนาเนี่ย ใครคุณจะเอาใคร คุณจะส่งใคร ขอสักชื่อ ส่งไปดีเบตกับศาสนาอื่นเหมือนรอบที่แล้วที่มีอาจารย์แชมป์มาเนี่ยหรือแม้แต่ฝั่งบังฟรีดนะฝั่งบังฟรีดที่เป็นมุสลิมเนี่ย เข้าใจไหมก็คือเหมาะกับใคร ก็เหมาะกับทรงแบบอาจารย์เบียร์ถูกไหม คือพูดในมุมกว้างขวางได้ นะ แต่ถ้าจะไปเชิญพระมาเนี่ยก็ไม่เหมาะถูกไหมพระมาดีเบตกับ ฆราวาสที่ต่างศาสนาแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันมีมุมอะไรเยอะแยะมากเลยที่เราจะสามารถดึงมาใช้ประโยชน์ให้กับพุทธมามกะพุทธศาสนานะแล้วเราก็มาบอกอาจารย์เบียร์ตรงนี้มันไม่ถูกอาจารย์เบียร์เขาก็รออยู่แล้วว่าอ้าวเหรอไม่ถูกเหรอเดี๋ยวผมไปเปิดพระสูตรไหน แล้วถ้าเขารู้หมดถูกหมดไม่มีใครค้านเนี่ย คือเวลามีคนมาบอกว่าอาจารย์เบียร์แสดงธรรมผิด ข้อนี้แสดงธรรมผิด ผมก็บอกก็ดีเลยจะได้รู้กันทั้งประเทศว่าอันนี้มันผิดถ้าเขาไม่ผิดจะรู้เหรอว่าถูกคืออะไรถูกไหม เวลาเรารู้ว่าถูกคืออะไรเพราะว่ามีคนอาสาออกไปผิดไง ส่วนใหญ่จะกลัวดอกพิกุลร่วงไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงเลยว่า ทำแสดงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้คือผิดก็ออกมาบอกผิดคนผิดก็ยอมรับผิดแล้วก็เดินหน้าต่อถูกไหมไอ้คนที่อยู่ทางบ้านก็โอ้อันนี้แม่งผิดเว้ยเฮ้ย สนุกมากสนุกมาก และทุกคนก็ได้ประโยชน์ ตอนนี้แบบว่า หันหลังปุ๊บมีดเสียบฝักหันหลังปุ๊บเสียบเอวแฟบ <laughs> พาเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแบบว่ากูไม่เอาดีกว่ากูเป็นลัทธิเบคอนดีกว่า นะจริงๆแล้วอย่างผมบอกถ้าวันนี้นะรวมครูบาอาจารย์สัก10ท่านนะ10ท่านนะไป Impact Arena นะบัตร 2,500 ผมว่าเต็ม 20,000 เนี่ยเต็ม 20,000 บาทนะเต็ม และเงินตรงนั้นจะไปช่วยพุทธศาสนาจะทำอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยไม่รับเงินแน่นอน แต่ไม่มี กลายเป็นโจมตีกันไปโจมตีกันมาคือ สร้างความเหนื่อยยากให้แก่คนที่ออกมาอยู่หน้าสปอตไลท์เนี่ย คนออกหน้าสปอตไลท์นี่คือคนเสี่ยงนะผมเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาเนี่ยผมก็เสี่ยงนะ อย่างอาจารย์เบียร์เขาเปิดหน้าเขาก็เสี่ยงนะ คือมันเป็นบุคคลไปแล้วที่มันมีความเป็นสาธารณะไปแล้วอะพูดผิดก็โดนด่าพูดถูกก็เท่าเดิม แต่เขากล้าออกมาพูดแล้วเนี่ยนะ แต่ก็นั่นแหละผมเข้าใจเพราะว่า วันนี้คนเยอะมากไม่ติดตะกร้านะ ให้กำลังใจพี่ปีเตอร์ครับขอบคุณนะพี่ปีเตอร์แนะนำหนังสือที่อ่านใช่ไหมคือมันต้องดูว่าจริตคุณเป็นแบบไหนนะถ้าชอบธรรมะพื้นฐานผมก็แนะนำคู่มือมนุษย์นะของท่านพุทธทาสนะครับแล้วก็ไปเข้าใจเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกเนี่ยเอา3เรื่องนี้นะครับแต่ถ้าชอบทางวิทยาศาสตร์ทางจิตเนี่ยผมแนะนำโจดิสเพนซ่า ลิขิตปาฏิหาริย์เนี่ยอันนี้ CJ โค้ชจิ๊บเพื่อนผมเป็นคนได้ลิขสิทธิ์มานะแล้วก็แปลไทยเล่มนี้แปลดีนะคือหนังสือในร้านหนังสือแต่ละเล่มไม่ใช่ว่าแปลดีหมดนะแต่เล่มนี้น่าจะเป็นครูนานะที่เป็น coaching เนี่ยแปลด้วยนะแล้วก็ถือว่าแปลดีมาก นะเพราะฉะนั้นเราควรจะ หาจุดร่วมนะ ชัดมากพอแล้วขอเพลง <laughs> ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ปีเตอร์คอปจะมือปอกเด้ง อ่ะโอเคไหมถ้าไม่โอเคนี่หูผมแตกแล้วตอนนี้ ปรับมาปรับมานั่นคือ <laughs> อะไรกัน <laughs> ถ้าร้องเพลงได้ผมไม่มานั่งพูดตรงนี้หรอก ป่านนี้ผมโดนคนขี้เมากระทืบตายบนเวทีไปนานแล้ว ดีที่ร้องเพลงไม่เป็นเนี่ยถึงรอดตายมาได้ถึงวันนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์นะการที่จะทำคนหลักหลายๆหมื่นได้นะในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะ ผมก็อยากจะให้สำนักพุทธนะแล้วก็ พี่ๆทนายทั้งหลายเนี่ยนะครับคือลดลาวาศอกนะแล้วก็มองวัตถุประสงค์ที่ดีนะที่มันจะหาจุดร่วมได้อะผมว่าแค่กวักมือเรียกนะมึงมาขอโทษกูสิอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์รีบไปเลยคือผมเชื่อว่าแกไปอ่ะ คือคนอย่างแกเนี่ย แกเป็นคนที่เวลาอ่อนแกก็อ่อนเนี่ยแต่บางทีผมก็เข้าใจบางทีเขาก็ผิดพลาดได้พูดทุกวันวันละ5 ชั่วโมงคุณจะเอาถูกทุกอย่างมันคงยากแม้แต่ตัวพวกคุณเองที่ออกมาพูดวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยหรือว่าบางทีพูดแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมว่ามีคนชอบและมีคนไม่ชอบคุณเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนออกมาชื่นชมคุณนะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมันมีหน้าที่รับผิดชอบความผิดพลาดของตัวเองทั้งสิ้นนะ ไม่มีใครถูกไปหมดไม่มีใครถูกไปหมด ไม่มีไม่มีไม่มีคนเดียวก็ไม่มีผมบอกให้เลยไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่คุณจะมีความรู้ขนาดไหนคุณไม่มีทางถูกไปหมด เดี๋ยวมันก็ผิดเดี๋ยวมันก็ถูกเดี๋ยวมันก็พลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเรารักพุทธศาสนาจริงนะในฐานะที่ผมเป็นเบคอนนะ โน้มหากันได้ไหม คือจริงๆคุณไม่ต้องโน้มก็ได้คุณบอกว่าอาจารย์เบียร์มาเจอหน่อยพี่มีอะไรจะคุยด้วยพี่ไม่ยอมอาจารย์เบียร์งั้นกูยอมเองผมก็เชื่อว่าอาจารย์เบียร์เป็นแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้น และเอาปรากฏการณ์เนี้ยคุณอยากจะสร้างอะไรคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรคุณอยากจะดึงอะไรขึ้นคุณอยากจะให้พุทธศาสนามันไปทางไหนเอาคุณทำเลยคุณจัดเลยอย่าให้มีเรื่องปัจจัยเข้ามาแบบแทรกแซงแล้วกันคือ ให้มีเรื่องของเงินโปร่งใสแล้วกันนะชาวพุทธพร้อม ยินดีเลยพร้อมเลยที่จะสนับสนุนนะยิ่งเวลาทั้งสองฝั่งอ่อนให้กันนะผมเชื่อเลยว่าทั้งสองฝั่งได้คะแนนทั้งคู่ ผมส่งการบ้านตอนนี้งงไปหมดแล้ววันนี้ดึงไม่อยู่ อ่านไม่ทันด้วย เนี่ยผมมาพูดก็เดี๋ยวก็มีคนเกลียดผม ไอ้ฝรั่งนี่พูดไม่รู้เรื่องไอ้นั่นมันปากไม่ดี ฝั่งนู้นก็แม่งก็ไม่ฟังสุดท้ายซ้ายกับขวาไม่ สุดท้ายมันแบ่งเป็นสองฝั่งนะอย่างที่ผมบอกอะไม่มีทางนะถ้าคุณมาพูดวันละ 3-4 ชั่วโมงทุกวันแล้วจะมีคนชอบคุณเนี่ยไม่มีทาง แม้แต่คนที่เขาเรียกว่า mindset เป็นบันเทิงแบบพี่โน้ตอุดมเนี่ย ก็ไม่ได้มีคนชอบเขาหมดนะก็มีคนไม่ชอบเขานะ นั่นเน็กอย่างเงี้ยมีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบ แต่วันนี้คือต้องมามองว่าใครที่จะสามารถดึงคนได้เป็น พันพันคนหมื่นหมื่นคนตอนนี้ไม่มี นะเดี๋ยวจะพาเด็กยุคใหม่ไปเป็นเบคอนไปเป็น atheist กันหมดนะ atheist อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ ติดตามพี่แรกๆจะรู้ว่ามีคนรักก็มีคนเกลียดใช่คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนโลก <laughs> คนเกลียดโคตรเยอะเลย ผมยังมีเลยมาหลังบ้านมาขู่ฆ่าผมอะไรเงี้ยมึงพูดธรรมะอะไรเหรอมึงเคยตายไหมอ้าวกูไปทำอะไรให้เตี่ยมึงตอนไหนเนี่ย กูไปเหยียบเงาเตี่ยมึงตอนไหนอะผมก็บอกเออกินอาหารเม็ดแล้วก็อยู่เงียบๆนะเดี๋ยวกูจะไปหามึงเดี๋ยวกูจะไปฆ่ามึงอะไรเงี้ยผม ไอ้อย่างนี้ก็มีเหรอ ดูรุ่นด้วยนะ <laughs> ตัวกระป๋องนึงอะน่าจะแบบว่าติดท่อมด้วยอะไรเงี้ย คือจะตัวตัวก็ไม่น่าจะสู้ได้จะมาเป็นฝูงก็น่าจะคนน้อยกว่าผมอะไรเงี้ยแต่ความเพี้ยนของมันดูดินี่กูประจานเลย <laughs> บางทีมันก็แค้นนะแอบแค้นลึกๆแต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกเขาก็สุดท้ายก็บล็อกไปมันจะได้จบปัญหา น่าจะป่วยบางทีความอิจฉานี่นะอิจฉานี่มันเป็นมารที่มองเห็นได้ยากมากเลยนะ คือใครยอมรับความคือความอิจฉานี่มันน่ารังเกียจคุณเข้าใจตรงนี้ไหมผมเนี่ยจริงๆอะพื้นเพผมเป็นคนขี้โมโหแล้วก็ขี้อิจฉาผมนี่เป็นคนขี้อิจฉามากความอิจฉานี่มันน่ารังเกียจมาก การที่เรายอมรับความอิจฉาของตัวเองได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องใช้พลังงานสูงมากเลยนะในการก้าวข้าม ความละอายของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมรับว่าเออกูนี่มันเป็นคนขี้อิจฉานะพอเรารับได้ปุ๊บเนี่ยเรายอมรับตัวเองได้ปุ๊บเราขจัดความอิจฉาได้ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนเราได้เติบโตไปอีกระดับหนึ่งอะเราใจเย็นลงเราโกรธน้อยลงแล้วเราก็มีความพอใจในสิ่งที่เรามีมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นใครอิจฉาเนี่ยพยายามยอมรับความอิจฉาของตัวเองให้ได้เนี่ย มันเป็นธรรมดาแต่มันน่ารังเกียจนิดหน่อย เนี่ยผมไม่ขี้อิจฉาผมบอกเลยผมไม่อายเลย แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะดีมากขึ้นเยอะเลยเนี่ยแล้วก็เบาลงเยอะใครจะมีอะไรก็มีไปตอนนี้เวลาของผมก็มีของผม เวลาของทุกคนมันมีเวลาของตัวเองนะแต่ไอการที่มาเข้าใจเรื่องนี้คือธรรมะพามานะ ธรรมะพามานะไม่ใช่อยู่ดีๆก็บรรลุขึ้นมาเองไม่ใช่อยู่ดีๆก็ฉลาดขึ้นมาเองนะไม่ใช่นะ คือเพราะเราทำสมาธิเราศึกษาธรรมะบ้างเรารู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นความร้อนในจิตใจอะไรแบบนี้เบคอนคืออะไรครับ <laughs> คือบางทีเนี่ย เนื่องจากเราพูดแล้วมันมีจำนวนคนฟังแล้วเราพูดไปในทางศาสนาบางคนก็บอกว่าในพระสูตรนี้ไม่มีพระสูตรนั้นไม่มีไม่มาจากพระโอษฐ์ ไม่มาจากคำสอนของพุทธเจ้าอะไรแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นผมเป็นลัทธิเบคอนแล้วกัน ผมไม่ได้พูดถึงศาสนาพุทธดีกว่าเดี๋ยวจะมีคนที่เป็นห่วงมากเกินไปแล้วก็ เนี่ย บางทีมันก็อะไรมันก็ยึดมากเกินไปนะ คือถ้าคุณคิดว่าคุณถูกแสดงว่าคุณชี้คนนู้นว่าผิดถูกไหม การชี้คนนู้นผิดนั่นคือทวินิยมใช่ไหมคุณต้องเป็น center ทันทีคุณอยู่ตรงกลางทันทีคือคุณชี้คนนั้นผิดแสดงว่าคุณเห็นคนนั้นถูกคุณชี้คนนั้นสูงแสดงว่ามันมีคนอื่นต่ำเนี่ยคุณแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือกิเลสตัวหนึ่งเหมือนกัน กุศลธรรมากุศลธรรมาทั้งกุศลและอกุศลก็คือธรรมนะสองฝั่งนี้คือเป็นธรรมเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นการที่ไปชี้เนี่ยมันคือการตัดสินนะครับ ผมถึงบอกว่าเอ้ยบางทีมันไม่ได้เป็นการตัดสินนะโอเคผิดถูกไม่มีนะแต่ว่าอันนี้เหมาะสมไหมใช่ไหมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าผมเปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ธรรมะจากพระโอษฐ์เลยนะ เป็นธรรมะของพระอาจารย์บ้านๆนี่แหละพระอาจารย์ชานนท์เนี่ย ไม่ได้มาจากพระโอษฐ์ไม่ได้เป็นบาลีอะไรเลยพระอาจารย์บอกว่าคนล้มละลายคือคนที่รวยที่สุด คุณไปเปิดบาลีให้ตีลังกาเปิดก็ไม่เจอคำนี้ไม่มีแต่คำนี้พาผมเปลี่ยนจากแคทอลิกมาเป็นพุทธได้ นะบางคนก็บอกว่าเออมันผิดจากพระสูตรอันนั้นอันนี้ดีไหมครับพี่ถูกไหมครับพี่มีนะพิมพ์มาถามผมหลังบ้านเนี่ยอันนี้ไม่มีในพระสูตรครับอันนี้เป็นคำแต่งใหม่ครับผมบอกว่าดูที่ประโยชน์ก็พอ ดูที่ประโยชน์ก็พอเข้าใจไหม คือบางทีคุณท่องสูตรคูณได้คุณไม่ต้องศรัทธาก็ได้คุณไม่ต้องนับถือสูตรคูณก็ได้แต่สูตรคูณมีประโยชน์กับคุณไหม เหมือนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณไม่ต้องศรัทธาภาษาอังกฤษคุณไม่ต้องนับถือภาษาอังกฤษก็ได้แต่ภาษาอังกฤษคุณเอามาใช้ได้ไหม เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย คุณไม่ต้องให้เป็นพระสูตรจากพระโอษฐ์ก็ได้ถ้ามันเป็นประโยชน์อะคำนี้มันเป็นประโยชน์ใช้คำนี้ก็ได้ แล้วก็ธรรมะก็คือให้เรามองแต่แง่ดีถูกไหมมองแต่แง่ดีเถิดจะเกิดผลเนี่ยท่านพุทธทาสพูดไว้นะ เนี่ยดูจุด ดำในกระดาษขาวเนี่ยมองพื้นที่ขาวแทนที่จะไปมองแต่จุดดำถูกไหมหาแนวร่วมสงวนจุดต่างอย่างเงี้ยอะไรที่เราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลยอันนี้ก็คือสาคูสาคูไส้หมูก็ได้เห็นไหม <laughs> มันก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรไม่ต้องเฮ้ยมันดูถูกเหยียดหยามไม่ใช่ คือคนสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่มันสนุกสนานมันเป็นธรรมะที่เข้าถึงกว้างอะไรแบบนี้บางทีเกรียนมาเกรียนไปไม่โกงเงี้ยมันก็สนุกดีบางทีมันทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือเปิดตัวเข้ามาเนี่ยเจออย่างอาจารย์เบียร์เงี้ยตอบเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็ได้ตอบเห็บหมาก็ได้ คือจะเอาอะไรอ่ะจะถามอะไรแกก็ตอบได้บางทีแกก็เกรียนกลับเกรียนมาเกรียนกลับไม่โกงอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดหนึ่งที่มันดึงดูดคนนะคือ อย่างวันสองวันนี้ผมก็คุยกับครูบาอาจารย์เยอะนะเวลาเข้าไลฟ์สดเนี่ย ผมไปนั่งบางทีผมก็หัวบวมเหมือนกันเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิปทาสูงคนที่เขามีความรู้สูงภูมิธรรมมันต่างกับเรามากไง พอภูมิธรรมต่างเราฟังเขาแล้วเราตามเขาไม่ทัน มันเกิดสภาวะง่วงนอน <laughs> บางทีนั่งแบบ <laughs> นั่งไลฟ์สดนะแต่ว่าปิดกล้องนะผมก็นั่งอยู่ คิ้วชนกันเลยอะฟังไม่ออกอะคือบางทีมันก็เป็นคำสูงเป็นคำที่แปลกที่เรา มันไม่ถูกจริตเรามันปัญญาเรายังไม่ไปอะ แต่ถามว่าอยากฟังไหมก็อยากฟังแต่ง่วงนอนไหมก็ง่วงนอนแต่บางทีอาจารย์เบียร์ก็เหมือนแบบตบเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแมวอะแมวเล่นกับจิ้งจกเล่นกับนกอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบตบโดนตบไปทางนู้นทีโดนตบไปนี้มันก็สนุกดีบางทีคนก็โดดเข้ามาให้แกตบเล่นอะไรเงี้ย มันก็ต้องมี feel นี้บ้างไหม จะเอาแบบเหมือนกันหมดทั้งประเทศเลยมันก็ไม่ไหวมั้ง แล้วก็ฆราวาสสอนธรรมเนี่ยตอนนี้ผมเข้าใจเลยว่าปัญหาไม่ใช่อยู่ที่สอนผิดนะ ปัญหาไม่ใช่ใครสอนผิดสอนถูกนะเอาจริงถ้าคุณตามผมทันนะ เพราะว่าคนที่สอนผิดเต็มประเทศเลย <laughs> ขอบคุณพวกเบสบอลด้วยเนี่ย คนสอนผิดเต็มประเทศเลยเชื่อไหม ผมไม่ต้องมีความรู้ทางธรรมสูงอะผมก็ฟังช่องนู้นช่องนี้บางทีก็ครูบาอาจารย์เป็นพระเป็นอะไรสอนผิดสอนถูกเยอะแยะแต่ไม่ได้ไปตัดสินนะแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหานะ แต่ปัญหาไม่ใช่สอนผิด ปัญหาคืออะไร ปัญหาคืออะไรคือสอนผิดแต่ไม่มีคนดูอะ สอนผิดแต่ไม่มีคนเยอะเป็นปัญหาไหมไม่เป็นเพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่สอนผิด ปัญหาอยู่ที่ คนเยอะ เข้าใจปะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สอนผิดปัญหาอยู่ที่ คนเยอะสปอตไลท์มันหันไปฝั่งนู้นเนี่ยสอนผิดเต็มไปหมด เยอะผมก็สอนผิด ผมยอมรับเลยผมก็สอนผิดแต่ผมอาจจะชอบบอกว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์บางคนเรียกอาจารย์ปีเตอร์ผมบอกอย่าผมคันขี้เรื้อนผมเลยผมบอกผมไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์เอาอย่างนี้นะผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผมเป็นเบคอนผมเป็นสายอ่อนเนี่ยผม จะหลบตัวอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่ได้รู้จริงแต่เราพูดคุยกันในฐานะ กัลยาณชนกัลยาณมิตรพูดคุยกันผมมีความรู้แบบนี้นะไปหาความรู้กันต่อนะเฮ้ย มาคัดง้างกันหน่อยสิว่าเฮ้ยอันนี้พี่มันไม่ตรงอันนั้นผมว่าแม่งไม่ตรงจริงๆด้วยว่ะ อันนี้พี่เจ๋งดีว่ะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอะไรแบบเนี้ย มันถึงยุคนี้แล้วมันถึงยุคนี้แล้ว มันถึงยุคที่ คุณนอนเปิดมือถือดูคนไลฟ์สดจนตี 4ตี 5แล้วคุณนอนกรนไปพร้อมเขาเนี่ยมันถึงยุคนี้แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมัน ไม่อยากจะบอกว่าต้องตามให้ทันนะ ต้องตามโลกให้ทันหน่อยนะแล้วก็ครูบาอาจารย์จะมาไลฟ์สดตอนตี 1ถึงตี 4ได้ไหม พี่สุกเนี่ยตี 2ตี 3ไลฟ์สดได้ไหม ก็ไม่ควรแต่ถามว่าเนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืนบางทีผมไลฟ์ตี 4คนดู1,000เนี่ย moment แบบเนี้ย คนมันไม่ใช่น้อยแต่ว่าหาประโยชน์จากมันได้ไหมหาประโยชน์จากเหตุพวกนี้ได้ไหม หนูรอพี่ปีเตอร์ไปคุยกับอาจารย์เบียร์แลกเปลี่ยนแกชอบมากคือเราภูมิธรรมเราไม่ได้สูงไงผมไปเจออาจารย์เบียร์ผมเจออาจารย์อื่นผมก็นั่งฟังแม้แต่ คุณอี้อย่างเงี้ยอี้แทนคุณมาคุยส่วนใหญ่ผมก็จะชอบฟังแล้วผมก็จะมีสมุด ผมคุยกับใครที่รู้ธรรมเนี่ยผมก็จะจด ไม่ใช่ว่า คุยกันเฉยๆนะ ผมจะนั่งเลคเชอร์เนี่ย อันนี้คุยกับพี่อี้ เนี่ย Neuro Mirror Cell เนี่ยก็คือคุยกับพี่ผมก็จะ short note คือผมได้ความรู้ผมก็จะเก็บ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิดนะเนี่ยอย่างอันนี้คุยกับอาจารย์เทพผลิตผมก็จะจด เนี่ยอันนี้ก็อาจารย์เทพผลิตคุยเรื่อง พระอภิธรรมใช่ไหมเราก็เก็บความรู้ผมก็จะไม่ค่อยไปออกไอเดียเท่าไหร่ในช่วงที่ผมอยู่กับผู้รู้เนี่ยถ้าไปเจอ อาจารย์เบียร์ผมก็น่าจะเน้นฟังนะ แต่ถ้ามาเกรียนเกรียนอะไรเงี้ยผมก็สนุกปากของผมมันก็ความพิเรนของผมมันก็ตามเหตุอ่ะคือเกรียนมาเกรียนกลับไม่โกงอะไรเงี้ยต่างศาสนามาเหวี่ยงผมก็เหวี่ยงกลับสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีอารมณ์ไปเจือปนนะเพราะว่าอันนี้เราก็ฉลองกิเลสอ่ะสนุกสนุกในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีอะไรจริงจังนะ แต่ก็กลัวไปหมดอะตอนเนี้ยเดี๋ยวใครจะเชิญกูไปขึ้นศาลหรือเปล่าวะเนี่ยอยู่ดีๆข้อหาอะไรครับข้อหาไลฟ์ TikTok ไม่ตรงกับพระสูตร ตายเลยนำเข้าอะไรอันเป็นเท็จนั่นแหละ <laughs> ใช่อีกไม่นานอาจารย์เบียร์ก็ไปบวชแล้วแล้วบางคนบอกว่าเออเนี่ยบอกว่าพี่ปีเตอร์มาเป็นแทนไม่เอาครับ <laughs> คือ ผมหนีจากความกดดันนะในวงการบันเทิงเนี่ยในการที่ คือมาอยู่ตรงเนี้ยจริงๆเอาแค่สนุกสนุกพูดคุยกันเออให้ได้เห็นหน้าเห็นตามีทักษะการพูดอะไรอย่างเงี้ยเออเอาสิ่งที่เรารู้มาแชร์กันถ้าอยู่ดีๆผมต้อง กินข้าวบนรถตู้ต้องไปขึ้นศาล แล้วเดี๋ยวมีหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เชิญมาให้ไปโอ้โหผมก็ไม่เอาเหมือนกันอยู่บ้านสบายๆอยู่แล้วนะผมถึงบอกว่าเขามีคนที่ เขายอมเอาตัวเองออกมาอยู่บนเขียง เขาอยู่บนเขียงแล้วก็มีสปอตไลท์ส่องพวกเข้าไปเนี่ย